สวัสดีครับ พบกับผมโอมธัญวีเชิดชูในรายการรอบรู้เรื่องขนส่ง Talk นะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการพัฒนาการขนส่งสินค้าทางถนนหรือโลจิสติกนะครับช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมากนะครับ แน่นอนครับว่ากรมการขนส่งทางบกก็มีภารกิจสำคัญในด้านนี้เช่นกัน ซึ่งในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านสิริรัตน์วีระวิสารท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกมาให้ความรู้เราในวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านครับก็เลยอยากจะทราบครับว่าในส่วนของการพัฒนาการขนส่งทางถนนที่กรมการขนส่งทางบกมีภารกิจสำคัญในด้านเนี้ที่ผ่านมาของกรมเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างครับท่านครับ
ค่ะจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่า คน ประชาชนทั่วไปนะคะก็ไม่ทราบว่ากรมการขนส่งทางบกมีภารกิจด้าน เกี่ยวกับโลจิสติกหรือการขนส่งสินค้าที่เข้าใจกันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงว่างานบริการมาต่อทะเบียนชำระภาษีหรือแค่รถโดยสารประจำทางแต่เรื่องระบบโลจิสติกเนี่ยกรมการขนส่งทางบกได้มีการทำงานแล้วก็พัฒนาด้านนี้มาตลอดนะคะที่ผ่านมาที่สำคัญก็คือ
ครับ ครับ อาใช่ ครับ ครับ
เราจะเห็นสถานีขนส่งสินค้าชานเมืองนะคะซึ่งจริงแล้วว่าวัตถุประสงค์ใหญ่เลยที่มีสถานีขนส่งสินค้าชานเมืองนะคะตั้งแต่พุทธมณฑลคลองหลวงและร่มเกล้าเนี่ยนะคะก็เพื่อ
ครับผม ครับ
วัตถุประสงค์แรกก็คือเรื่องของ การแบบไม่ให้มีการจราจรนะแออัดเข้ามาในกรุงเทพมหานครนะคะ
อืม ครับเราก็เอาไปไว้บริเวณรอบๆเมืองกรุงเทพ
รอบๆเมืองค่ะเหมือนกับว่าให้เปลี่ยนถ่ายจากรถใหญ่รถบรรทุกจากต่างจังหวัดจากสี่มุมเมืองเหมือนประมาณนั้นนะคะเข้ามาก็
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ถ่ายเป็นรถเล็กเพื่อไม่ให้มีรถใหญ่อยู่ในเมืองอันนั้นคือวัตถุประสงค์แรกซึ่งกรมทำมาเกือบ
ครับ อืม
จะ30 ปีได้แล้วนะคะประมาณยาวนานนั้นนะคะซึ่งในระยะแรกๆเนี่ยกรมก็ไม่ได้ทำเองอยู่แล้วนะคะคือกรมเป็นผู้ก่อสร้างแต่ผู้บริหารตอนนั้นก็คือ
โอ้ยาวนานมากครับผม ครับ
องค์การ รสพ.
ครับ
องค์การรับส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์ซึ่งหลายๆคนอาจจะเกิดไม่ทันแล้วนะคะตอนนี้นะคะคือตอนนั้นก็เป็นรัฐวิสาหกิจนะคะก็
ครับผม ครับ
เป็นผู้ประกอบการหรือผู้ที่ดำเนินการบริหารสถานีท่านที่อย่างทั้ง3แห่งเนี่ยนะคะ
ครับ ครับผม
แต่ต่อมาก็เมื่อรสพ.เลิกกิจการไปนะคะก็กรมการขนส่งทางบกก็เข้ามาดูแล
ครับผม
นะคะ ก็จะมีการให้บริการ ให้เช่าพื้นที่เพราะว่าเป็นสถานีขนส่งสาธารณะนะคะซึ่งผู้ประกอบการรายย่อยสามารถ
ครับ
เข้ามาใช้ได้
ครับ
ช่วยลดต้นทุนของผู้ประกอบการนะคะ
ครับผม
ก็ต่อมาอีกสักระยะหนึ่งเราก็มีเรื่องของ การทำสถานี ที่เป็นสถานีเมืองหลักและจังหวัดชายแดนนะคะก็
อืม
ที่ตอนนี้หลายๆท่านอาจจะได้เห็นในข่าวนะคะก็จะมีสถานีที่สำคัญอยู่2ที่
ครับ ครับ
คือสถานี แรกที่เราเรียกว่าศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของจังหวัดเชียงราย
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อระหว่างไทยไปลาวแล้วก็ไปทางจีนตอนใต้ภาคตะวันตกก็คือยูนานนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมเส้นทางการค้าอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ได้ก่อสร้างระยะที่1เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนอีกแห่งหนึ่งก็ ที่เรียกว่าศูนย์การขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนม อันนี้ก็ไปอีกทางหนึ่งเลยค่ะ ก็เป็นเส้นทาง จากประเทศไทยลาวเวียดนามแล้วผ่านไปทางจีนตอนใต้แถวกวางโจวนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง
ครับ
ทั้งสองเส้นทางเราก็จะมีการเชื่อมโยงกับ
ครับ
ระบบ ทางรางนะคะทางรถไฟค่ะ
อ๋อครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้จริงๆจะว่าไปเรื่องระบบการขนส่งทางรางก็กำลังพัฒนาเป็นระบบหลักของประเทศหรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็เรียกว่าเป็น backbone ใช่ไหมครับต้องการให้เป็นเส้นทางหลักดังนั้นสิ่งที่ท่านรองได้อธิบายมาเนี่ยกำลังจะพยายามบอกว่าเรากำลังจะไปช่วยเสริมกระดูกสันหลังหลักของประเทศแล้วก็กระจายออกอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านรองครับ
ค่ะ คือก็เป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมสินค้าไทยหรือต่างๆ
ครับ ครับ
แล้วรวมถึงเป็นเรื่องของการลดต้นทุนของผู้ประกอบการ
ครับ
ซึ่งที่สถานีเนี่ย ที่ออกแบบไว้คือเวลาเราขนสินค้าจากระยะไกลสินค้าหนักหรือวอลุ่มมากๆเลยก็มาทางราง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งจะได้ไม่ต้องใช้รถบรรทุก เขาเรียกอะไรหลายคันนักซึ่งมันจะมีทั้งเรื่องมลพิษ
ครับ ครับ
เรื่องอะไรต่างๆที่เรากังวลว่ามลพิษที่เกิด PM 2.5 อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันก็เป็นการลดต้นทุน
ครับ
เพื่อเรื่องราคาสินค้าหรือ ช่วยลดต้นทุนของตัวผู้ประกอบการเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะดำเนินการแต่กรมการขนส่งทางบกไม่ได้ทำแค่นั้นนะคะ อันนี้เราเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานเนาะ
ครับ
เป็นเรื่องของถ้าที่อย่างที่เราเรียกกันนะ hard side ก็คือมันเป็นโครงสร้างนะคะแต่สิ่งที่กรมทำอีกอย่างหนึ่งคู่ขนานไปตั้งแต่แรกเลยคือเรื่องเราจะเรื่องพัฒนายกระดับผู้ประกอบการที่มีอยู่แล้วเนี่ยทำอย่างไรให้เขา
ครับ โครงสร้างหลักครับ ครับ ครับ
ทำการขนส่งได้อย่าง ปลอดภัยด้วยนะคะลดอุบัติเหตุซึ่งลดอุบัติเหตุก็ทำให้เกิดลดต้นทุนการขนส่งด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ได้มีการยกระดับมีการให้ความรู้ผู้ประกอบการทำมาตรฐาน Q-Mark นะคะเป็นมาตรฐานเรื่องการขนส่งและให้บริการของ
อืม
ผู้ประกอบการขนส่งสินค้า เพื่อแข่งขันกับ
ครับ
เขาเรียกอะไรต่างชาติเนาะที่อาจจะเข้ามาดำเนินการอย่างเงี้ยค่ะให้เรารู้สึกว่าการขนส่งของไทยเนี่ยมีมาตรฐานแล้วเราก็จะเป็นผู้นำในอาเซียนในเรื่องของ
ครับ ครับ
เรามีความสามารถมีมาตรฐานในการให้บริการที่ดีนะคะอันนี้ที่ทำมาตลอดค่ะ
ครับผม นอกจากโครงการ Q-Mark นี้สิ่งที่เราจะช่วยพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการยังมีโครงการอะไรอีกบ้างไหมครับท่านรองครับ
จริงๆแล้วพอหลังจากทำ Q-Mark Q-Mark เนี่ยเป็นการให้
ครับ
ผู้ประกอบการมีมาตรฐานซึ่งในมาตรฐานของ
ครับ
Q-Mark ก็อย่างที่บอกนะคะมีช่วยดูตั้งแต่เรื่องการบริหารจัดการ ผู้ประกอบการ มีความสามารถมีความรู้ได้บริหารจัดการแล้วหรือยัง
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ประกอบการเราอ่ะมีในสมมติใน 100% เนี่ยมีผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีความสามารถด้วยตัวเองเนี่ยแค่ประมาณ 10% อีก 80 หรือ 90% เนี่ยเป็นผู้ประกอบการรายย่อย
อืม
ซึ่งอาจจะไม่มีต้นทุนอาจจะไม่มีความรู้
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้เราก็พยายามเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ซึ่งปัจจุบันนี้กรมกำลัง
อืม
นำทำโครงการศึกษาคือไม่ใช่โครงการศึกษาพัฒนาระบบ
ครับ
เขาเรียกอะไร TMS
ครับ
Transport Management System เป็นระบบให้ผู้เป็นระบบเปิดให้ผู้ประกอบการรายย่อยมาใช้ฟรีนะคะที่จะสามารถ
อืม อาใครก็เข้ามาใช้ได้ครับ
ค่ะวางแผนการเดินทางหารูทที่สั้นที่สุดการเดินทางที่สั้นที่สุดประหยัดเชื้อเพลิงมากที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะช่วยลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการนอกจากนี้
ครับ
ในต้นทุนอีกอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการเวลามาดำเนินการติดต่อราชการเนาะบางทีต้องออกจากบ้านมาหลายรอบมาหลายครั้งเราก็มีเรื่องของ ระบบ ETL ก็คือผู้ประกอบการสามารถยื่นผ่านออนไลน์ได้
อืม อืม
เป็น fully
ครับ
เลยค่ะทั้งระบบเลยตั้งแต่ยื่นมาดำเนินการเสร็จสิ้นชำระค่าธรรมเนียมเราก็ได้ออก e-license ให้เรียบร้อยนะคะนี่ก็เป็น
ครับ
ลดต้นทุนทางหนึ่งให้ผู้ประกอบการค่ะ
ครับ ก็จะว่าไปอย่างที่ท่านรองกล่าวมาเนี่ยก็ถือได้ว่ากรมการขนส่งทางบกเองเนี่ยเรามั่นใจอยู่แล้วว่าผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยมีศักยภาพพอสมควรตอนนี้เนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เราก็พยายามเป็นห่วงไม่ทิ้งผู้ประกอบการรายย่อยใช่ไหมครับท่านรองก็เลยมีการพยายามพัฒนาระบบขึ้นมาเพื่อที่ เสริมสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการรายย่อยให้สามารถแข่งขันภายในประเทศแล้วก็กับต่างชาติที่จะเข้ามาได้ด้วยคราวนี้เนี่ยเราพูดในเรื่องในถึงเรื่องการพัฒนาศักยภาพแล้วเนี่ยในด้านความปลอดภัยมีโครงการอะไรที่เราช่วยยกระดับความปลอดภัยของผู้ประกอบการขนส่งสินค้าบ้างไหมครับ
ใช่ คือจริงๆแล้วมัน เราจะเห็นว่าการขนส่งสินค้าก็จริงๆแค่ถ้าเราเห็นในชีวิตประจำวันนะคะเราก็จะมี
ครับ
คนตั้งหลายอย่างไง
ครับ
บนถนนนะคะทีนี้อย่างหนึ่งที่เราคนใช้รถใช้ถนนเนาะหรือชาวบ้านเราก็จะกลัวมาก
ครับ
เวลาขนส่งสินค้าอันตราย
อา
ขนส่งน้ำมันขนส่งเดี๋ยวนี้มีวัตถุระเบิดเดี๋ยวนี้มีสารอะไรแปลกๆที่มานะคะเราก็จะทำการเรื่องการพัฒนา
โอ้ใช่เลยครับ ครับ ครับ
เรียกอะไรยกระดับการกำกับดูแลสำหรับการขนส่งสินค้าที่เป็นสินค้าอันตราย
ครับ ครับผม
นะคะเพื่อให้มีความปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนหรือประชาชนที่อยู่สองข้างทางที่บางทีรถน้ำมันคว่ำน้ำมันไหลไปหรือสารเคมีรั่วไหลจะดำเนินการอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเพิ่มมาตรการนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราก็จะมีถ้าถามว่าเรื่องของ
ครับ ครับผม
ความปลอดภัยเราก็จะมีติดตั้งระบบ GPS ที่รถนะคะโดยเฉพาะรถ
ครับผม
ขนาดใหญ่รถ10ล้อขึ้นไป
ครับ
รถ ที่ขนส่งวัตถุอันตรายต่างๆแบบนี้ที่เราจะสามารถติดตามได้แล้วตัวรถที่ขนส่ง
ครับผม
สินค้าอันตรายพวกนี้เราก็จะมีเขาเรียกอะไรมีสติกเกอร์มีป้ายที่บอกว่าสินค้าอะไรเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเราจะได้จัดการสารเคมีอะไรแบบนั้นให้ถูกต้องนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นมีอีกอันนึงที่บางทีเราอาจจะคิดว่าไม่อันตรายแต่อันตราย การขนส่งสินค้าที่เป็นอาหารและยา
อา
นะคะเราก็เลยทำเรื่องของการพัฒนา
ครับ
เรื่องอะไรมาตรฐานที่เมื่อกี้บอก Q Mark เราก็เพิ่มมาตรฐาน
ครับ
Q Cold Chain เข้าไปอีก
อืมเป็นอีกตัวขึ้นมา
เพื่อที่ ใช่ค่ะจะเห็นว่าการขนส่งสินค้าอาหารบางอย่างเนี่ย แม้กระทั่งเราเองเราบางอย่างเราต้องแช่ตู้เย็นเลยนะคะซื้อเนื้อซื้อผักผลไม้มาต้องแช่ตู้เย็นอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็มีเรื่องของการ ออกมาตรฐานรถที่ควบคุมอุณหภูมินะคะเพื่อให้สินค้าไม่ว่าอาหารและยาเนี่ยไปถึงผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัยคือจริงๆแล้วเหมือนกับว่าสิ่งที่กรมทำคือรอบด้าน
ครับ ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องลดต้นทุน
ครับ
เรื่องความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินและ
ครับ
เราดูถึงความปลอดภัยที่อาจจะเกิดจากให้ดูแลสุขอนามัยของประชาชนด้วย
ครับผม ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะได้รับความรู้มากมายนะครับจากการที่ท่านรองอธิบดีนะครับได้มาพูดถึงการพัฒนาศักยภาพของการขนส่งสินค้าทางถนนหรือโลจิสติกของประเทศไทยนะครับซึ่งกรมการขนส่งทางบกเองท่านรองอธิบดีก็ได้ย้ำแล้วนะครับว่าในภารกิจหลักที่เรากำลังพยายามทำเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยในการทั้งลดต้นทุนเพิ่มศักยภาพแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขนส่งทางถนนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องกราบขอบพระคุณท่านรองอธิบดีเป็นอย่างสูงนะครับและในโอกาสหน้านะครับจะเป็นในส่วนเรื่องอะไรก็โปรดติดตามในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ และถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ที่ Facebook Line YouTube และ TikTok ที่ขึ้นให้ทางด้านข้างนี้ครับ